สวัสดีครับอาจารย์อันนี้เป็นคลิป ElGamal ปี 2558 ครับ วิชา Crypto Algorithm อันนี้เป็นกลุ่มเคนกับกลุ่มปลายนะครับ ฮะในตอนเริ่มแรกฟังก์ชันการทำงานเนี่ยจะมี 5 อันมี encrypt decrypt signature verify แล้วก็ hash นะฮะ โดยที่ผมจะเลือก encrypt ก่อน ฮะพอเลือก encrypt เสร็จก็จะเลือกได้ว่าจะ เลือกไฟล์ที่มีอยู่หรือจะ input ตรงนี้ ซึ่งผมจะเลือก input จากตรงนี้นะฮะ ผมจะใส่ plain text ว่า hello ลงไปครับ ตรงนี้ผมจะทำการ copy ไว้ก่อนเพื่อแบบตอน decrypt เราจะได้มาดูว่ามันเหมือนกันไหมตอน decrypt แล้วก็ encrypt นะฮะ input n นี่คือดึงค่าบิต ของ ตัวของไฟล์นั้นออกมาฮะ เช่นดึงออกมา กี่บิตกี่บิตก็ว่าไป ในนี้ผมจะดึงมา 4 บิตนะฮะ หลังจากดึงมาแล้วก็จะมาคำนวณหาค่า p นะฮะ ครับ พอดึงออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะบอกว่านี่ได้ค่า p ตรงนี้ generator เป็นเท่านี้ k เท่าไหร่ จากนั้นก็ให้ enter u ผมก็จะใส่ u ว่า 5 ครับ เราจะได้ public key pgy แล้วก็ private u 5 ตรงนี้นะฮะ ก็ ให้ใส่ enter public key ของคนรับ ซึ่งหาได้จากสูตร generator ยกกำลัง secret key คนรับและ mod ด้วย p ฮะ ซึ่ง generator ของเราเนี่ย เท่ากับ2972 secret key เนี่ยผมกำหนดว่าให้เป็น3ฮะ ส่วน p เนี่ย ส่วน p เท่ากับ 4099 ก็ไปคำนวณ มี generator 2972 ยกกำลัง 3 แล้ว mod ด้วย p คือ 4099 ฮะ จะได้มาว่า 1001 ครับผม ก็ใส่ public key ของคนรับไป A อันนี้ก็คือ A ที่แปะข้างหน้า ซึ่งผมให้ A ว่า A มันเท่ากันเรื่อยๆ ก็ให้เป็น A เดียว ส่วน cipher text นี้ก็คือ B ฮะ ส่ง B ไป ซึ่ง B แต่ละอันก็แปะไป ต่อไปผมจะเอา plain text ไป hash นะ ก็เลือก โดยที่เลือกว่าจะ hash จากไฟล์ที่มีอยู่หรือว่า hash จากตรงนี้ ก็เลือก hash จากตรงนี้ด้วย message เดิมที่ hello ฮะ enter n ก็ ดึงบิตออกมาฮะ เลือก 4 ครับ ก็จะได้ไฟล์นี้ออกมา ก็จะได้ hash value ออกมาคือ 58 อย่างนี้ ผมจะเอา hash เนี่ยไป sign ก็กด 1 ไป sign โอเค หลังจากที่ไป sign มาแล้วเนี่ย ก็ใส่ private key ลงไป โอเคฮะ ก็จะได้ค่า k ได้ invert k ออกมาอย่างนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรละ ก็ปิดไป ต่อไปเนี่ยก็จะเลือกว่าที่เราทำออกมาเนี่ย มันจะอยู่ในไฟล์เป็นไฟล์ text ออกมาฮะที่ผมได้ทำอยู่ใน output อันนี้ เนี่ยค่า a ค่า p ค่า y ค่า generator ค่า encrypt ออกมา ก็จะทำการตอนถอดรหัสจะทำการอ่านไฟล์ที่ชื่อไฟล์ output ไฟล์นั้นเลยฮะ ก็เลือก decrypt โดยที่ใส่ private key ของคนรับ ซึ่งผมกำหนดไว้ตอนแรกว่าเท่ากับ 3 ก็ใส่ 3 ลงไป ครับ จะได้ decrypt value คืออันนี้ก็เปิดเทียบกันเก่าฮะเท่ากันกับอันนี้ครับ ต่อไปผมจะทำการ verify ฮะว่าข้อความที่ได้มาถูกต้องไหมก็กด verify yes yes นี่ผมเปรียบเทียบจากมันจะมี verify ครั้งแรกกับ verify ครั้งที่ 2 ที่ verify g ที่สูตร y กำลัง r กำลัง s นะฮะครับ ตอนนี้ก็ไปดูที่ส่วนโค้ดฮะ ส่วนโค้ดก็นี้จะเป็นตัว choice เฉยๆฮะ อันนี้เป็นเข้าฟังก์ชัน encrypt ฮะ ก็มีให้เลือกว่าจะ input จากตรงนี้หรือว่าจะใส่เลยครับ ก็เลือกไฟล์ตรงนี้ ตรงนี้ก็ทำการแปลง decimal ครับผม get n get n ค่า value แล้วก็ไป get p หา generator หา k ที่อาจารย์คอมเมนต์ไว้ ผมก็ส่งไป 2 ตัวเลยฮะ โดยที่ให้ k ตรงนี้ random ถึง 100 แล้วก็ส่ง k ไป ส่ง k กับ p ลบ1ไปเพื่อหาค่า k หา u หา y ครับ หา a หา a ที่ตอนแรกที่จะได้ message ออกมาที่เอลกามาจะได้ a กับ b แต่ว่าผมทำเป็น a เป็น a เดียวไปเลยครับ get b ส่วนตรงนี้ก็คือทั้งหมดนี้คือหา b ที่พ่วงต่อท้ายเลยฮะ ก็มีได้ a ทั้ง a ทั้ง b ครับผม แล้วก็ write ไฟล์ลงไป ก็จบ encrypt ตรงนี้ ต่อไปก็ decrypt ฮะ decrypt ตรงนี้ก็คืออ่านไฟล์ออกมา อ่าน a อ่าน y อ่าน p อ่าน g อ่าน n นี่คือจำนวนเขาว่าแบบมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็อ่านค่ามาแล้วก็มาทำการ decrypt ครับ โดยที่ครับ ก็หาค่า k ตรงนี้ decrypt k โอเคครับ ต่อมาก็ มาดูตรงซ้ายฮะ ซ้ายเนี่ยผมจะ รับค่าหนึ่งเข้ามาก่อน แล้วก็มาทำการซ้ายฮะ โดยที่จะมีสูตรอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะ อันนี้ก็เลือก K เหมือนกัน ว่าตรงนี้ก็ให้คำนวณ R คำนวณ S หลังจาก sign แล้วก็ส่งต่อไป ก็ write ลงไฟล์ฮะ ก็จะ write พวกนี้ลงไป พวก R พวก S พวก P ต่อไปก็ verify ครับ verify ก็เหมือนกันฮะ ก็ read ไฟล์ขึ้นมา ก็ read ไฟล์ออกมา แล้วก็ทำการ verify ผมมี verify L กับ verify R คือมี verify ฝั่งซ้ายกับ verify ที่มันมีสูตรทางซ้ายต้องเท่ากับทางขวาฮะ อันนี้ที่ผมแยก R1 กับ R2 เนี่ย เพราะว่าแบบ ถ้าผมคูณข้างในตรงนี้เลยแบบค่ามันจะใหญ่แล้วมันจะคำนวณผิดพลาด เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำ fast expo 2 รอบตรงนี้กับตรงนี้แล้วเอา อันนี้กับอันนี้มารวมกันแล้วหาอีกทีหนึ่งให้ได้ทางขวา ซึ่งถ้าเกิด สูตรฝั่งซ้ายเนี่ย ซึ่ง ถ้าเท่ากับสูตรฝั่งขวาเนี่ย ก็จะให้มัน yes ถือว่า verify สำเร็จครับ ต่อไปก็เป็น hash นะฮะ hash เนี่ยผมก็รับ input เข้ามาที่เป็น plain text แล้วก็ หาค่า hash ออกมา โดยที่ hash คือ มันจะมีสูตรเป็นสูตร poly hash ของอาจารย์ที่ เอาค่านั้นไปยกกำลัง แล้วยกกำลังไปเรื่อยๆฮะ แล้วพอได้ค่าสุดท้ายออกมาก็นั่นแหละคือค่า hash ครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็น method ย่อยฮะเป็น sub method ก็มี read file มี write file ครับ เป็น write file read file แล้วก็มีพวก convert to binary lemon test หา generator แล้วก็มี GCD ฟังก์ชัน GCD extended Euclid GCD fast expo ครับ การทำงานทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ